จุ่มโลหะลงไปในสารละลาย ถ้าผลการทดลองมีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าเกิดรีดอกหรือไม่เกิดรีดอก
เกิด
อ่า ถูกต้อง ถ้าตรงผลผลของการทดลองนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะอยู่ในเทอมของสารละลาย หรือว่าในเทอมของตัวของแข็งก็ตามแต่นะคะ แสดงว่ามีรีดอกเกิดขึ้นแน่นอน ซึ่งนะคะรีดอกนี้จะอยู่ใน concept ของอะไรลูก กลัว กลัวจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
อ่าอันนั้นมันมากกว่า
อันไหนอ่ะ
solid มากกว่า solution
อ่า จริงปะจ๊ะ ย้อนกลับไปดูใหม่สิ
solution มากกว่า solid solution มากกว่า
อ่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง แสดงว่ามีรีดอกนะคะ ถ้ามันจะเกิดรีดอก ตาม concept ของการกลัว อี ศูนย์ ของ solid ก็คือของแข็ง จะต้องน้อยกว่า อี ศูนย์ ของสลลก็คือสารละลาย ซึ่งถ้าเราสังเกตนะคะ ในสมการเอ้ยในการทดลองที่ หนึ่ง สอง สาม เกิดทั้งหมดเลย หนึ่ง กับ สอง นะคะ บอกว่าสีของสารละลายมันจางลง ในขณะที่การทดลองที่ สาม ก็บอกว่าแผ่นอลูมิเนียมนะคะ มันผุก่อน ดังนั้นเราสามารถเปรียบเทียบนะคะ คู่ค่า อี ศูนย์ ระหว่าง พี บี กับ ซี ยู ตัว ซี ยู มากกว่า ระหว่าง เอ แอล กับ ซี ยู อุ๊ย ซี ยู ก็มากกว่า และเมื่อเอานะคะ เอ แอล ไปสู้กับนะคะ พี บี อลูมิเนียมก็น้อยกว่า ดังนั้นจากตารางการทดลองที่ หนึ่ง สอง สาม เราเรียงลำดับค่า อี ศูนย์ สิลูก
สารละลาย
จากผลการทดลองนะคะ จากผลการทดลอง ลำดับค่า อี ศูนย์ เป็นยังไงลูก ตอนนี้คุณมีโลหะนะคะ อยู่ทั้งหมด สาม ตัว ใครยืนหนึ่งเลย ใครยืนหนึ่ง
พี
ยืนหนึ่งต้องมากสุดสิ
ซียู
ซี ยู ซี ยู แข่งสองครั้งชนะสองครั้งติดเลย ถูกไหมฮะ แสดงว่า ซี ยู นี่คือมากสุด รองลงมาเป็นใคร
พี บี
พี บี ใครที่แพ้ตลอดเลย เอ แอล อลูมิเนียม ถูกไหมฮะ เออ มันมีอยู่สามตัวนะคะ
ไม่เขียนตรงไหน
อันไหนคะ
ข้างบนนี้มี
เดี๋ยว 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 อันนี้เราสี่ตาเลยนะมี่
ครูตั้งแต่เนี่ยสารละลายอ่ะอ่านสลดวะ
เดี๋ยว สอลอลอ สลดเนี่ยอย่าว่าเถาะ คราวนี้ครูให้เราเรียงลำดับความสามารถนะคะ ในการรับอิเล็กตรอน ตัวรับหรือตัวออกซิไดซ์ที่ดีต้องมีค่า อี ศูนย์ เป็นยังไง
อีศูนย์น้อย มาก
ไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มพยายามมองมองทะลุแว่นเพื่ออ่านสายตาครูว่าถูกไหมวะ เราดู ปกติค่า อี ศูนย์ ที่ให้มามักเป็นครึ่ง reduction ซึ่งนะคะครึ่ง reduction คือครึ่งการรับอิเล็กตรอน ถ้ามันรับได้ดีค่า อี ศูนย์ มันจะสูง ถูกไหมคะ ดังนั้นความสามารถในการรับอิเล็กตรอนจะแปรผันตรงกับค่า อี ศูนย์ ซึ่งถ้าเราให้เรียงตามลำดับ คนที่รับได้ดีสุดคือ copper แต่เราต้องตอบเทอมการรับนะลูก เทอมการรับก็คือต้องเป็นเทอม aqueous ก็คือ ซี ยู สองบวก ซี ยู สองบวกจะรับได้ดีกว่า พี บี สองบวก แล้วก็จะรับได้ดีกว่าอลูมิเนียม คำถามคืออลูมิเนียมจะเป็นกี่บวก
บวก
จริงบอก
สองบวก สามบวก
นะมันก็ไล่ไปเรื่อยเลย คำถามคือ
ลบลบ
อลูมิเนียมอยู่หมู่ไหน
หมุด เอ แอล อลูมิเนียม
อ่าฮะ
ไหน เอ แอล อ่ะ อ๋อ นี่หนึ่งสองสามสาม
อ่า อยู่หมู่สามอยู่หมู่สาม
ลบ
มันมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนสามตัว มีทางเลือกสองอัน ระหว่างให้สามกับรับห้า อันไหนง่ายกว่ากัน
รับ
รับสาม ไม่ให้สาม
เอาเอาเอาเดี๋ยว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  เราเราเปิดทางเลือกอื่นทำไมเนี่ยครูให้ทางเลือกอยู่สองอันคือให้สามกับรับห้า ยังจะมีรับสามอ่ะ เป็นทางเลือกใหม่อีกโอ้ยเนาะ ระหว่างให้สามรับห้าอันไหนง่ายสุดลูก ให้สาม เวลาให้อิเล็กตรอนไปตัวมันก็ต้องติดประจุบวก ดังนั้น เอ แอล คือสามบวก อ่า โอ้มีการเปิดทางเลือกใหม่ด้วย
ไม่มันมันเน้นผ่านมันเลยพูดสลับกัน
เดี๋ยว คราวนี้ลำดับความสามารถจะแปรผันตรงกับค่า อี ศูนย์ นะคะ ในขณะที่นะคะ สิบสองจุดสอง ตัว reduce ที่แรงที่สุด จะต้องมีค่า อี ศูนย์ เป็นไงสุดลูก reduce reduce แรงที่สุด อี ศูนย์
มากสุด
ตัว reduce คือตัวอะไรตัว reduce
ตัว reduce คือตัวที่มีค่า E ศูนย์มาก
ตัว reduce คือตัวที่ให้อิเล็กตรอน
ให้
เอ้า น้อยสุด
ค่า เออ ค่า อี ศูนย์ มากมันรับได้ดีสิโว้ย คราวนี้ ตัว reduce ที่แรงที่สุด อี ศูนย์ ต้องต่ำสุด มันก็คือควรจะต้องเป็นอะไร โลหะอะลูมิเนียม ต้องตอบเทอมโลหะนะคะ โลหะนี่จะเป็นเทอมตัวให้ สารละลายจะเป็นเทอมตัวรับนะคะ